สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเงินตรามาประสบ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ ห้า สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ดิฉันได้เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนวัดบรมนิวาสค่ะ สื่อที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ชื่อว่าแปลงแครอทของกระต่ายน้อยค่ะ วัตถุประสงค์ในการผลิตสื่อชิ้นนี้นะคะ ก็เพื่อพัฒนาการรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ ของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ สองนะคะ ก็เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆค่ะ สามนะคะ เพื่อพัฒนาการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาค่ะ การเล่นสื่อชิ้นนี้นะคะ สื่อชิ้นนี้นะคะ ก็จะจำลองแปลงแครอทขนาดเล็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้คีบแครอทค่ะ โดยจำนวนของแครอทเนี่ยจะกำหนดให้เด็กๆคีบตามจินตนาการหรือตามที่คุณครูได้กำหนดไว้นะคะ เราจะใช้ที่คีบค่ะ คีบลงไปในตะกร้าหรือถ้วยนะคะ ไว้ให้เด็กๆคีบเลยค่ะค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ คีบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำแครอทที่คีบเนี่ยมาจับคู่กับกระดานแรงเงานะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้อ่าแล้วก็จะติดทีละหนึ่งชิ้นนะคะอ่าเมื่อเด็กๆติดเสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะนับทวนอีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็จะให้เด็กๆนะคะนำตัวเลขค่ะ มาติดไว้ที่แถบสีเขียวด้านล่างค่ะ เมื่อเด็กๆติดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าตัวเลขที่ติดเนี่ยถูกหรือผิดนะคะ ก็จะพลิกจากด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีจำนวนจุดค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆนับ ถ้าจำนวนจุดที่นับเนี่ยตรงกับจำนวนของแครอทที่เด็กๆติดไว้เนี่ยแสดงว่าตัวเลขสี่ที่เด็กๆนำมาติดนะคะ ถูกต้องค่ะ ประโยชน์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เล่นแล้ว เด็กๆจะได้ฝึกสังเกตตัวเลขนะคะ และได้รู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ นั่นเองค่ะ และได้พัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ผ่านการคีบนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เด็กๆได้ใช้การประสานกันระหว่างมือและตานั่นเองค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากจะฝากสื่อของพี่นะคะ ไปให้น้องๆได้พัฒนาในเรื่องของขนาดอาจจะปรับให้ขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น หรือน้องๆอาจจะเปลี่ยนเนื้อหาหรือเพิ่มเนื้อหาลงไปในสื่อชิ้นนี้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าสื่อชิ้นนี้น้องอาจจะนำไปพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตตามบริบทของโรงเรียนน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ